นี่เป็นโจทย์ตัวอย่างเรื่องจุดศูนย์กลางมวลก็คือ center of mass ข้อนี้จะค่อนข้างที่จะเวลาทำต้องคอยระวังเพราะว่ามันจะผิดง่ายมากเลย โดยที่เขาให้พิสูจน์สมการนี้ โอเค ให้พิสูจน์สมการนี้ โดยเราก็ต้องเข้ารู้จักนิยามก่อนก็คือ เราต้องทำเริ่มจากสมการนี้ โอเค โดยเราต้องพยายามทำให้มันเป็นมันเท่ากับ m กำลังสอง r กำลังสองให้ได้ แล้วก็ให้มันเป็นฝั่งขวามือของสมการนี้ โดยเรารู้จาก r ใหญ่ เวกเตอร์ r ใหญ่อันนี้ ซึ่งเราทำให้มันเป็น r กำลังสองก่อน มันก็คือ r dot r นั่นเอง เวกเตอร์ r dot เวกเตอร์ r แล้วก็ถ้าเป็น m เวกเตอร์ r ใหญ่เนี่ย m ใหญ่เวกเตอร์ r ใหญ่เนี่ย มันก็จะเป็นรูปนี้ โอเค มันก็คือการ summation ของ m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  เล็กกับ ri โอเค นั้นถ้า m กำลังสอง r กำลังสองที่เป็นตัวใหญ่เนี่ย มันก็จะเป็นการ dot กันของตัวนี้ โอเค แล้วเราก็จะสามารถเขียนได้ในรูปนี้ โดยที่ summation มันก็จะเป็น r r เล็ก i dot r j r เล็ก j โอเค เป็นอันนี้ แล้วก็เราต้องรู้ว่าถ้าเป็น rij เนี่ย มันเท่ากับ ri ลบ rj อันนี้ใช้วาดรูปเอาก็ได้ เราก็จะเห็นภาพ แล้วก็ถ้าเป็น r กำลังสองเนี่ย มันก็เป็น ri กำลังสองบวก rj กำลังสอง แล้วก็ลบ2 ri dot rj อันนี้น่าจะเป็น law of cosine อันนี้ไม่แน่ใจต้องตรวจสอบดูอีกที โอเค ต่อมานั้น อันนี้ก็เป็นการย้ายข้างธรรมดา ฝั่งซ้ายก็เหลือ0แล้วก็เอา2 ri rj ไว้อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นอันนี้ นั้น ri dot rj ก็เป็นอันนี้ เราต้องการจะเขียนรู้ว่า ri dot rj เป็นเท่าไหร่เพื่อที่จะไปแทนในอันนี้ โอเค เสร็จแล้วยังไงต่อ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถเขียนในรูปของ m ใหญ่กำลังสอง r ใหญ่กำลังสองได้แล้ว เพราะว่าเราแทน ri rj ก็เป็นอันนี้ โอเค นั้นที่จะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเราได้เป็นพจน์นี้แล้ว เราก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็นการกระจายของฝั่งขวาเพื่อให้เป็นพจน์นี้ เป็นรูปนี้ นั้น ตอนนี้มันจะเขียนว่าข้างในมันจะมี3พจน์ โอเค แต่มันมีตัวร่วมอยู่ เราก็กระจายไปได้เป็น3พจน์ก็ได้เป็นอันนี้ โอเค แล้วก็จะเห็นว่าถ้ามัน summation ri เนี่ย summation mi เนี่ย มันก็จะเป็น m ใหญ่ โอเค ก็เป็นอันนี้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมัน1ส่วน2บวก1ส่วน2เนี่ย แล้วเรามองว่า ri กับ rj เนี่ยมันเหมือนกัน เราก็ทำให้มันเหลือแต่ ri แล้ว1ส่วน2บวก1ส่วน2เนี่ย มันก็จะเป็น1พอดี โอเค ส่วนรูปหลังเนี่ยก็จะเป็นลบพจน์นี้ นั้นเราเขียนใหม่ เราก็จะอยู่ในรูปนี้ ซึ่งมันก็เป็นรูปที่โจทย์ต้องการแล้ว ก็คืออันนี้ ข้อนี้อาจจะต้องเข้าใจสมการตั้งต้นอันนี้ แล้วก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ที่จำเป็นก็เป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ เพื่อที่จะหาเป็น ri.rj แล้วเราก็แทนลงไป โอเค อันนี้ต้องค่อยๆทำทีละขั้นตอน แล้วก็ถ้าผิดแล้วมันก็จะผิดยาวเลย แล้วก็พยายามแปลงมันให้เป็นรูปที่โจทย์ต้องการให้ได้ แล้วก็จะเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ